สวัสดีครับ กินหนุกเที่ยวหนานของเราคลิปนี้ จะพาไปเที่ยวชม ร้านกาแฟนาย่านั่นเองครับผมอยู่ที่อยุธยานะครับ นี่ครับแค่ทางเข้านี่ก็รู้แล้วนะครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง น่าจะร่มรื่นสวยงามขนาดไหนนะครับ แค่ทางเข้านี่ก็กินขาดแล้วครับ นี่ครับจุดเด่นของร้านนี้ครับจะเป็นอิฐแดงนะครับ เอามาเรียงนะครับ ทับซ้อนกันเป็นกำแพงครึ่งวงกลมถึงเป็นวงรีนะครับ ผมทำเป็นชั้นๆนะครับ บรรยากาศด้านหน้าก็จะร่มรื่นไปด้วยต้นไม้นะครับ นานาพันธุ์นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันครับผม indoor นะครับ นี่เลย indoor ก็จะเป็นห้องไม่ใหญ่นะครับผมจะมีโต๊ะประมาณ แปดเก้าชุด สิบ ชุดอะไรประมาณนั้นนะครับ จะไม่ใหญ่ที่นี่จะมีทั้งเค้กแล้วก็มีทั้งไอศครีมนะครับ ต้องบอกว่าเค้กที่นี่รสชาติโอเคมากเลย แล้วก็เครื่องดื่มนะครับ เครื่องดื่มนี่ผมสั่งเพียวเพียวลิคุไม่ใช่เพียวลิคุเป็นเพียวมัทฉะกับโกโก้เย็นนะครับผมแล้วก็เค้กนี่ผมสั่งเป็นชีสเค้กหน้าไหม้มานะครับอ่าเมื่อกินกันเสร็จแล้วผมก็นี่เลยครับออกมาถ่ายข้างนอกให้ดูกันละกันว่าเป็นยังไง อันนี้จะเป็น outdoor ครับส่วน outdoor ที่นั่ง outdoor ก็ถือว่าร่มรื่นอยู่ครับ มีพัดลมตามจุดเยอะมากนี่ครับ จุดให้ถ่ายรูปก็มีเยอะครับ เยอะมาก อันนี้จะเป็นโซนด้านหลังนะครับเนี่ยครับเขาจะทำเป็นแนวครึ่งวงรีนะครับผมคือจะอยู่กับธรรมชาตินี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดพีคอีกจุดหนึ่งนะครับ จะเป็นประตูสู่ท้องทุ่งนาครับ แล้วจุดนี้ครับจะเป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดพีคนะครับผมนี่ครับออกมาเราก็จะได้สัมผัสกับท้องทุ่งนานะครับผมถ้ามาช่วงที่รวงข้าวออกนี่จะสวยงามมาก ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังที่ผมถ่ายให้ดูตะกี้ครับ ตรงช่วงครึ่งวงรีตะกี้ อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่มองเห็นทุ่งนาได้นะครับผม มาที่นี่ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะไม่มีที่นั่งที่นั่งล้นเหลือมาก ทั้ง indoor และ outdoor นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ถ้าจะมาก็เปิด Google ครับ ชื่อนาย่าครับ มาไม่ยากครับผม ขับรถกันมาสบายๆ ชมวิวทิวทัศน์ข้างทางไป โอ้เพลินครับ อ่ะ พูดง่ายๆ พอมาถึงมาเห็นจริงๆก็หายเหนื่อยครับ โอ้ยิ่งได้ถ่ายรูป ยิ่งได้กิน อืม โอเคเลย ใครที่ไปอยุธยาก็อย่าลืมแวะเข้าไปชมเข้าไปดูเข้าไปชิมกันได้นะครับผม อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับผมถ้ามีกระดิ่งก็ฝากกดสั่นกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรากันนะครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย